สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านธนโชติมอเตอร์ไบค์จะมาแนะนำรุ่นจักรยานตัวนี้เป็นรุ่น A8000 นะคะ รุ่น A8000 หน้าจอดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ขับขี่เรื่องของระยะทางเนี่ยจะอยู่เฉลี่ยประมาณ 30-40 กิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ ลูกค้า ความเร็วตัวนี้จะทำได้อยู่ประมาณ 30-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ การรับน้ำหนักของเขาเนี่ยจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ 150 กิโลนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมดอยู่หลายสีเลย สีเหลือง สีส้ม สีเขียวนะคะ สีเขียว แล้วก็จะมีสีม่วง ตัวนี้ม่วงจะออกม่วงพาสเทลนะคะ ลูกค้า ม่วงพาสเทลค่ะ ตัวนี้ม่วงพาสเทล ตัวนี้สวยมากเลยเนาะ แล้วก็จะมีสีแดงนะคะ สีแดง แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะคะ อยู่นี่สีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ใครสนใจตัวนี้นะคะ มาที่ร้านธนโชติมอเตอร์ไบค์ได้เลยนะคะ อยู่ซอยประชาอุทิศ 33 แยก 25 อยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเดอะคอนเน็ก 27 นะ ใครมาไม่ถูกปัก Google Map ได้เลยจ้า